สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ กับคลิปหาสินค้าขายดีกำไรงามกับ oatonline นะครับ คลิปนี้เป็น eBay นะครับเพื่อนๆอ๋อสินค้าชิ้นนี้ผมเจอใน Shopee นะ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วก็มีโอคนเอาไปขายบน eBay ถึง สามพัน อืม เขาตั้งยังไงนะ เราไปดูกัน แต่ก่อนอื่นนะครับ ขายของก่อนนะครับ เว็บไซต์ oatonline dot com นะครับ ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยนะครับ และดูตัวอย่างเพื่อนๆนะครับ ถ้าคุณตั้งใจลงสินค้านะครับ อย่างเพื่อนๆคนนี้นะครับ ลง สองร้อย ชิ้นนะครับ ยอดขายเป็นแสนกำไรเดือนหนึ่งหลายหมื่นบาทนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ แค่คุณตั้งใจหาสินค้านะครับ อืม แล้วก็ตั้งใจทำ keyword ด้วยสำคัญมากเลย ของดี keyword ไม่ดีก็ขายไม่ออกนะจริงๆนะครับ แล้วก็หลักสูตรเราสอนแบบจับมือทำดูแลตลอดชีพติดอะไรถามได้ตลอดการันตีคืนเงินด้วยครับ ถ้าเกิดคุณแชร์เครื่องมือไม่ว่าจะเป็น eBay Amazon ในหลักสูตรเรานะครับอ่ะสนใจก็ติดต่อได้เลยนะฮะ มุมซ้ายล่างเบอร์โทรครับ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า นะครับ คิว อาร์ Code แรกเป็น ไลน์ คิว อาร์ Code ที่สองก็เป็น ไลน์ กลุ่มนะฮะ เข้ามารับข่าวสารฟรีๆก่อนก็ได้อ่ะเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ ผมไปเจอมาในเครื่องมือของผมนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็คือ หนึ่งร้อย เหรียญ ค่าส่งอีก สิบเจ็ดจุดห้า ดอลลาร์นะครับ ก็ตกประมาณ สามพัน บวกค่าส่งอีก ห้าร้อย สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นอะไร เป็นครีมสมุนไพรสาหร่ายนะฮะ เป็นของคนไทยแท้ๆเลยและผมก็ไปเจอมาใน Shopee นะครับ ตัวนี้ขายที่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น โอ้โห หนึ่งร้อย บาท อื้อหือ และครับ keyword ที่จะแจกให้ด้วยนะครับ นี่มีคน search บน eBay ด้วยนะฮะ แล้วก็ตลาด keyword นี้นะครับ ผมเข้าไปดูใน eBay เนี่ยขายสูงถึงเกือบ สองพัน ชิ้นใน สอง เดือนนะครับ นี่คือหนึ่งในสินค้านะครับ ผมไม่ได้บอกว่าขายตัวนี้ตัวเดียวแล้วคุณจะรวยผมพูดแล้วนะครับ ลงเยอะๆ ลงหลายๆสินค้า แล้วถ้าเกิดตัวหนึ่งกำไร ร้อย สองร้อย วันหนึ่งเนี่ย คุณขายได้ ห้า หก เจ็ด ชิ้น คุณได้เงินวันละพันแล้วนะครับ กำไร แต่พี่สอนเนี่ยเขาขายได้เดือนหนึ่ง สามหมื่น นะฮะ ตอนนี้ถ้า สามหมื่น ก็ตกวันละพันกว่าบาทแล้ว แล้วก็เดี๋ยวรอดูเดือนใหม่ ว่ายอดแกจะเป็นยังไงอีกนะ ถ้าแกส่งการบ้านมานะครับ เพราะฉะนั้นสินค้าตัวนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณทำให้เขาขายได้สลับกับสินค้าตัวอื่น คุณก็จะมีรายได้ที่ดีได้เลยครับ ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยแน่นอนผมการันตีเลย แล้วก็ธุรกิจนี้ครับ ผมไปเช็คที่ Keyword Planner เมื่อวันนี้วันนี้นะฮะ คลิปในวันนี้ สิบแปด เอ่อ พฤศจิกาผมเพิ่งทำคลิปไป ถ้าเกิดเพื่อนๆศึกษา Keyword Planner คุณจะเจอแต่ธุรกิจน่าทำ และดูจากกราฟธุรกิจนี้นะครับ จุดพีคก็คือเมื่อเดือนหกเองนะฮะ แล้วก็สูงสุดถึง สี่หมื่นแปดพัน แต่ว่าเดือนอื่นเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าเกลียด และดูแนวโน้มเนี่ยธุรกิจนี้เป็นขาขึ้นด้วยนะครับ อืม แล้วก็เพื่อนๆสมาชิก eBay ของ oatonline นะครับ แจ้งขอเฉลยมาได้เลยที่โค้ด อี หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ เอส หนึ่ง ครับ ย้ำนะครับ คุณเจอใน Shopee หนึ่งร้อย คุณยังไม่ต้องซื้อก็ได้ จับเสือมือเปล่าได้ แล้วมาตั้งขายบน eBay สามพันห้าร้อย ครับ รวมส่ง บอกเลยว่ากำไรหลายร้อยบาท และคุณก็จับเสือมือเปล่า โดยที่คุณไม่ต้อง drop shipping บางคนอยาก drop ship มาก ผมบอกเลยว่าธุรกิจช่วงนี้นะ ทำ eBay Amazon ผมไม่แนะนำให้ drop ship เลยครับ แต่ก็ยังมีเทคนิคอื่นง่ายๆเนี่ย เจอของเซเว่น เจอของ Shopee ที่เรายังไม่ต้องซื้อโพสต์ลงไปก่อน แต่เหนื่อยหน่อยในการหารูปภาพ แต่พอโพสต์แล้วขายได้ เราค่อยวิ่งไปซื้อ มันก็ทำเงินให้คุณได้ก่อน แต่ถ้าอนาคตคุณรู้ว่าอะไรขายดีแนะนำครับ ไปซื้อแมคโคร ไปซื้อโลตัส เออไม่ใช่โลตัสขายแพง ไปซื้อยี่ปัว หรือคุณติดต่อเจ้าใน Shopee ว่าถ้าซื้อเยอะ เขาจะลดให้คุณได้ยังไงนะครับ ลองติดต่อดู ถ้าเรามั่นใจว่าขายได้ และเราหาของได้ถูกลง เราก็ได้กำไรที่มากขึ้นถูกไหมครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นหนึ่งในที่หามาให้เพื่อนๆครับ ลองไปหากันได้เลยนะครับ ใน Shopee ลงไว้ในร้านครับ รวมๆหลายร้อยชิ้นครับ ถ้าใครมีสินค้าในร้านคุณ สามสี่ร้อย ชิ้น ผมบอกเลยว่ากำไรนะฮะ เดือนหนึ่งห้าหกหมื่น อยู่เมืองไทยสบายครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนไม่เป็นนะฮะ อยากเรียนแบบจับมือทำกับ oatonline ที่สอนนี่ก็เรียนกับเรานะครับ แกเรียนกับผมมาประมาณ สอง ปีแล้ว แต่เพิ่งมาลงขายลบของเก่าทิ้งเปลี่ยนนโยบายใหม่นะครับ ภายใน สาม เดือนแกก็สามารถสร้างกำไรได้ถึง สามหมื่นสามพัน บาท ขายของนะฮะ อย่าดูที่ยอดขายอย่างเดียวนะครับ ยอดขายถ้าคุณกำไรน้อย หักภาษีคุณจะเหลือกำไรน้อยมาก ยอดขายลบต้นทุนคือกำไร สุดท้ายแล้วการขายของเราต้องดูที่กำไรนะครับ อ่ะ คลิปนี้จัดทำโดย oatonline dot com นะครับ เพื่อนๆไปลองเองได้ แต่ถ้าเกิดคนไหนลองแล้วไม่ work ไม่ไหว แต่อยากมีรายได้บน eBay นะครับ เรียนแบบจับมือทำดูแลตลอดชีพติดอะไรถามได้ตลอด แถมช่วงนี้แชร์เครื่องมือเราการันตีคืนเงินให้ด้วย ถ้าคุณส่งการบ้านมาและคุณยังขายไม่ได้นะครับ อ่ะ สุดท้ายแล้วนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง oatonline ทาง YouTube นะครับ ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ